จะเป็นปลาเล็กอีกนะครับ ก็จะรู้ว่าปลาอะไรนะครับ อาจจะเป็นปลาตองอีกนะครับ ดูแล้วอาจจะเป็นปลาตองอีก ก็เรามาดูกันนะครับ โอเคครับ ก็ไปดูอีกอันนึงนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับผม สวัสดีครับ ผมตั้มหากินพาเที่ยวนะครับ คลิปคลิปนี้ผมก็จะ มายามจันทร์อีกนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่านกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาดักนกด้วยนะครับ โอเค โอเคครับ วันนี้ก็ได้ลุ้นอีกนะครับ ก็มารอมาดูกันนะครับ ว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ น่าจะเป็นปลาเล็กอีกนะครับ ก็จะรู้ว่าปลาอะไรนะครับ อาจจะเป็นปลาตองอีกนะครับ ดูแล้วอาจจะเป็นปลาตองอีก ก็เรามาดูกันนะครับ ใจจริงๆด้วยครับ ปลาตองครับ ก็จะมีปูตัวหนึ่งนะครับ เป็นปูเล็กตัวหนึ่ง ผมก็ว่าอยู่ว่าเสียง เสียงแบบ เออ เสียงเหมือนปลาเล็กนะครับ ไม่ใช่ปลาใหญ่ ก็โอเค ดีกว่าไม่ได้ครับ ก็เอาไปใส่กับอีกตัวหนึ่งนะครับ ไว้ อ่าย่างนะครับ ย่างไว้ลาบนะครับ ปลาตองนี่ ลาบอร่อยมากๆนะครับ ลาบใส่เครื่องเยอะๆนะครับ อร่อยมาก ผมเคยกิน รู้สึกว่าคุณแม่หรือคุณยายไม่รู้นะครับ ที่ทำให้กินนะครับ อร่อยมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวปลากันครับผม ก็ตัวเกือบเท่าๆเมื่อวานนะครับ เกือบเท่าๆกันเลย โอ้ดิ้นดิ้นดิ้น มันลื่นครับปลาตอง จับยาก หัวก็เล็กนะครับ นะครับ ก็ ตัวเท่าๆกันนะครับ ก็ อาจจะเท่าๆกับเมื่อวานนี้แหละครับ โอ้แต่เป็นแผลมากเลย รู้สึกว่า ไปโดนอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เป็นแผลมากๆ โอเคก็สรุปว่าได้ปลาตองนะครับ ได้ปลาตองปลาตองปลาตองนะครับ หนึ่งตัวแล้วก็จะไปดูอีก จานอีกอันหนึ่งนะครับ ไปดูจานอีกอันหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับอันนั้น แต่ ตรงนี้นะครับ ได้ปลาตองสองตัวนะครับ ตัวแรกจะได้ปลาช่อนนะครับเอ้ยตัวแรกได้ปลากระดีปลากระดีมาปลาช่อนปลาช่อนก็มาปลาตองสองตัวนี้นะครับก็โอเคอุ้ยอุ้ยลงไป โอเค เดี๋ยวเอาจานลงไปไว้ที่เดิมนะครับ โอเคครับก็ไปดูอีกอันนึงนะครับไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ อีกไม่กี่วันนะครับปลาช่อนอาจจะเข้านะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำได้ไหลแล้วนะครับน้ำ ไหลแล้วก็ปลาช่อนอาจจะคิดว่าเป็นหน้าน้ำหน้าอะไรนะครับก็อาจจะ ผสมพันธุ์เพื่อจะวางไข่นะครับก็ ไม่รู้ครับมาดูกันนะครับว่าจะได้ปลาช่อนอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่า ช่วงที่ผมได้ปลาช่อนก็ น้ำมันมีลักษณะนี้นะครับก็ได้ปลาช่อนไป ห้าตัวหกตัวนะครับก็ได้กิน ไปเป็น มื้อๆนะครับก็โอเคเดี๋ยวมาลุ้นอันนี้นะครับผมยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับผมโอเค โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าอันนี้จะได้หรือเปล่าโอ้โห แห้วครับไม่ได้ครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่า มันอยู่ในลักษณะไหนนะครับ เพราะว่า ช่วงที่แหนเยอะๆนะครับ มันจะ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับตอนนี้น้ำใสแล้วนะครับก็คงจะ เห็นนะครับว่า จันของผมนะครับที่ลงไว้นะครับมันอยู่ลักษณะไหนนะครับ ปลาจะเข้ามาได้หรือเปล่าหรือว่าเข้าไม่ได้นะครับก็โอเคครับก็ น่าจะเข้าได้นะครับเพราะว่า ไม่ได้อะไรมากนะครับ เดี๋ยว ดูก่อนนะครับว่า ปลาใหญ่จะลอดเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่น่าจะได้นะครับแต่ผมขอเอา ไม้ขึ้น สักหน่อยก่อนนะครับเพราะว่า กลัวปลาจะลอดเข้ามาได้นะครับเพราะว่าลอดมา ถ้าปลาลอดมาตาม ข้างๆตรงนี้นะครับได้ก็มันจะไม่เข้าไปในตัวจันนะครับก็โอเคเดี๋ยวทำก่อนนะครับ ผมจันอันนี้นะครับอีกสองสามวันนะครับมีลุ้นว่าจะได้ปลาช่อนหรือไม่ได้นะครับเพราะว่า มัน น้ำ มาใส่แล้วนะครับไม่ใช่น้ำที่ว่าเป็นแหนนะครับมันไม่มีแหนแล้วก็แสดงว่า ปลา ไม่ค่อยมีที่จะหลบนะครับก็ ส่วนมากนะครับปลาจะหลบเข้าตลิ่งนะครับ ก็เห็นตลิ่งที่มี ไม้มีพงแบบนี้นะครับมีอ่านั่นลักษณะแบบนี้นะครับที่ลักษณะแบบนี้ก็ปลาช่อนนะครับจะเข้ามานะครับหรือว่าปลาชนิดอื่นๆนะครับจะเข้ามาหลบ หรือว่ามา หากินนะครับก็มาดูกันนะครับอีกกี่วันปลาจะติดจันอันนี้นะครับ เพราะว่าอันโน้น ปลาตองนะครับ ได้ปลาตองนะครับสองวันติดนะครับอ่าได้ปลาปลาตองสองวันติดนะครับ <laughs> แสดงว่านะครับเอ่อ ลำห้วยนี้นะครับปลาเยอะมากๆนะครับเพราะว่ามีปลา ตัวใหญ่นะครับส่วนมากจะมีปลาตัวใหญ่ปลาตองนะครับขนาดนี้ครับไซส์ขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมให้นี่ครับไซส์ขนาดนี้นะครับถือว่าตัวใหญ่นะครับ ปลาตอง ว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแถวๆนี้แหละนะครับ นี่ครับได้ปลาตองอีกตัวหนึ่งนะครับ ไซส์กำลังกินนะครับก็ จะให้คุณแม่นะครับ ย่างไว้ลาบนะครับลาบอร่อยมากๆนะครับผมชอบกินนะครับ นี่ ไซส์กำลังสวยนะครับ ก็ปลาตองนะครับจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้อีกนะครับแต่ นี่ก็ถือว่า โอเคนะครับ ถ้าได้ปลาเค้านี่สุดยอดนะครับปลาเค้าก็ลักษณะนี้นะครับแต่ว่าเขาจะมีรู้สึกว่าเขาจะมีลายจุดนะครับมีลายจุดแล้วก็ ยังไงก็ไม่รู้นะครับผมก็เคยเห็นมาผ่านแล้วก็ตัวยาวนะครับตัวยาวกว่านี้ โอเคถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตาพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อๆไปนะครับก็จะเป็นคลิปที่ ผม ถ่ายไว้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อนะครับเดี๋ยว ตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่ผมจะลงให้ดูนะครับ ก็ เออคอยดูกันแล้วครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอบคุณนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆนะครับที่ผมทำ มาจะได้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับ